เดินทางมาทำงานยังไงให้โลกจำ Jetson บริษัทสตาร์ทอัพไฟแรงจากสวีเดนที่พัฒนาเจ้า Jetson One เป็น eVTOL หรือรถเหาะความเร็วสูง ล่าสุด CEO ของบริษัทโชว์คลิปขับรถเหาะคันดังกล่าวเดินทางมาทำงานด้วยตัวเองเลย พร้อมขิงด้วยว่าเป็นคนแรกของโลกที่เดินทางมาทำงานด้วยวิธีนี้ Jetson One เป็น eVTOL หนึ่งที่นั่ง มาพร้อมใบพัด 8 ตัว บินได้เร็วถึง 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้นานสูงสุด 20 นาที จุดเด่นคือความคล่องตัว ทั้งมีการออกแบบให้ควบคุมการบินด้วยจอยสติ๊กและคันเร่ง เพื่อความสนุกสนานในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะ ถามว่าบินสนุกยังไง ทาง CEO ของบริษัทเลยจัดเต็มถ่ายคลิปการบินของเจ้า Jetson One ให้เห็นกันชัดๆไปเลย ตั้งแต่การบินออกจากสนามหลังบ้านของตัวเองแบบชิวๆ พร้อมชมวิวหุบเขางามๆ จนในที่สุดก็ไปลงจอดตรงที่ทำงานแบบเท่ๆ จากนั้นก็ขิงด้วยการตั้งชื่อคลิปว่า World First eVTOL Commute to Work เดินทางมาทำงานด้วย eVTOL เป็นรายแรกของโลก ปัจจุบันตัว Jetson One เปิดให้สั่งจองในราคา 92,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ 3,250,000 กว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งล่าสุดกำลังเตรียมผลิตรถใหม่ประจำปี 2023 หรือปีหน้านี้ ส่วนในปีนี้หมดแล้ว